เป็นการละเมิดสิทธิผู้หญิงอย่างร้ายแรงนะคะ เพราะว่า มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจภายในทุกคนโดยเฉพาะนักโทษทางการเมือง ไม่มีทางที่เราจะพายาบ้าเข้าไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะจับเราแต่แรกนะคะ ทีเนี้ย แล้วก็วันนี้นะคะเรามันเป็น action ของกลุ่มพวกเราที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำกับรุ้งก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่า กรมราชทัณฑ์ไม่มีมาตรฐานและต้องการลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ การตัดผมสั้นการย้อมสีผมของคน คือการลดทอนให้คนคนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีอีกแล้วซึ่งสิทธิ์บนเนื้อตัวร่างกาย นะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่บนตัวแล้วก็เป็นเรื่องง่ายๆที่มันเป็นสิทธิ์ แล้วเรือนจำก็แล้วรุ้งเนี่ยยังไม่ถูกตัดสินนะคะ รุ้งยังไม่ถูกตัดสินเลยแต่แล้วผมทองเนี่ยมีปัญหาอะไรมากนะคะของของการอยู่ในเรือนจำผมทองไม่ได้ทำให้ใครติดไข้นะคะผมทองไม่ได้ทำให้ใครเป็นโรคนะคะแต่ว่าเรือนจำก็ต้องย้อมด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนั้นน่ะอันนี้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะ ดังนั้นเรามาวันนี้เพื่อจะบอกว่าทัณฑสถานหญิงกลาง ละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็จะต้องแก้ไขโดยทันที เนี่ยไม่ได้ทำตามข้อกำหนดเหล่านั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยและกรมราชทัณฑ์กำลังรณรงค์ว่าตัวเองเนี่ยและมีเรือนจำต้นแบบสิบเรือนจำเนี่ยได้ทำตามข้อกำหนด กฎบัตรกรุงเทพเนี่ยอย่างดีนะคะแต่ความจริงแล้วไม่ค่ะห้องตรวจ ร่างกายก็ไม่มีให้แก้ผ้าอยู่
กรมราชทัณฑ์และทัณฑสถานหญิงกลางจงฟัง หลักการว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชน ต่อกฎระเบียบของผู้ต้องขังนักโทษ กติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมือง สิทธิทางการเมืองข้อสิบ บุคคลทั้งปวงที่ถูกลิดรอนเสรีภาพต้องได้รับการปฏิบัติด้วยกรรม
ด้วยความ
ด้วยความมีมนุษยธรรมและความเคารพในศักดิ์ศรี แต่กำเนิดแห่งความเป็นมนุษย์ ยกเว้นในสภาพสถานการณ์พิเศษ ผู้ต้องหาต้องได้รับการจำแนกออกจาก ผู้ต้องโทษ และต้องได้รับการปฏิบัติ ที่แตกต่างออกไปให้เหมาะสมกับสถานะที่ไม่ใช่ ผู้ต้องโทษ เมื่อยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิดจริงตามคำพิพากษาของศาลก็ไม่ควรต้องถูกปฏิบัติราวกับนักโทษหรือต้องใช้กฎเดียวกับนักโทษ ควรมีที่อยู่อาศัยแยกออกไปในระหว่างการพิจารณาคดีที่ไม่ใช่เรือนจำที่สะดวกต่อการเยี่ยมญาติและทนาย ข้อ สิบเจ็ด บุคคลที่ถูกแทรกแซงความเป็นส่วนตัวครอบครัว เคหสถานหรือการติดต่อสื่อสารโดยพล โดยพลการหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายมิได้จะถูกลบหลู่เกียรติ และชื่อเสียงโดยไม่ชอบตามกฎหมาย มิได้ บุคคลทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการความคุ้มครองตามกฎหมายมิให้ถูกแทรกแซงหรือลบหลู่เช่นว่านั้นทำไมเราจะไว้ผมยาวไม่ได้ทำไมเราจะย้อมสีผมไม่ได้ทำไมเราจะแต่งหน้าทาปากไม่ได้ หน้าที่ของคุกคือตัดขาดจากอิสรภาพแต่ไม่ได้อนุญาตให้ละเมิดสิทธิพลเมืองและไม่ต้องแสดงว่าเป็นพื้นที่คืนคนดีสู่สังคมเพราะสถิติการกระทำผิดซ้ำยังสูงอยู่ ตามข้อพวกเราขอเรียกร้องให้กระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ยกเลิกกฎระเบียบข้อบังคับอันก่อให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนและมนุษยและละเมิดสิทธิสตรีและอนุญาตให้ทุกเรือนจำทุกทัณฑสถานหญิงปฏิบัติตามหลักการสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยได้ลงนามในสัตยาบันไว้ ไม่ว่าผู้หญิงในเรือนจำจะกระทำผิดร้ายแรงแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่รัฐจะกระทำการพรากเอาไปจากพวกเธอได้นั้นคือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน และเราขอประณามการทำงานของเรือนจำพิเศษกรุงเทพและสถานีกลางที่อนุญาตให้มีการเข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหาทางการเมืองถึงในเขตของเรือนจำโดย ไว้การรองรับทางกฎหมายขอให้กรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมชี้แจงเรื่องนี้ให้กระจ่างด้วย เราก็เต็มที่ที่สุดแล้ว เพื่อเรียกร้องสิทธิของมนุษยชนให้กับผู้ต้องขังหญิงของเรา ให้กับเพื่อนของ ของดิฉัน ขอ ขอให้การอ่านครั้งนี้ ช่วยทำให้กระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ นำไป คิดและพิจารณาดูนะคะ
คุณพลอยเคยเป็นผู้ต้องขังหญิงอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อนานกี่ปีครับยังไง
เพิ่งจะ ผ่านมาได้สองปีเองค่ะ
อ๋อสองปีนี่เองไม่นานมากนะครับสภาพความเป็นอยู่ข้างในที่เรามองว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ มันเป็นยังไงบ้างแต่แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าการอยู่ในพื้นที่จำกัดหรือว่าการต้องโทษมันก็มีสิทธิที่อาจจะน้อยกว่าข้างนอกอยู่แล้วเนาะ
มัน คุกมันก็คือแคบอยู่แล้วอะแล้วมันก็มีกฎระเบียบข้อไว้อีก
อ่า อ่า
แล้วมันก็คือ มันมี นอกเหนือจากกฎระเบียบอะ ที่สร้างให้มันเป็นกฎขึ้นมาคืออารมณ์ของมนุษย์
ครับ
<laughs> นึกออกไหมอารมณ์ของมนุษย์สร้างให้มันเป็นกฎขึ้นมาพอมันเป็นกฎปุ๊บกฎมันไม่เคยลดลงมันมีแต่เพิ่มขึ้น
อา อา อา
การเปลี่ยน การเปลี่ยนของระบบราชการ แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกับนักโทษตลอด
ครับ
ซึ่งมันไม่เป็นสากลไม่เป็นไม่เป็นไม่ไม่เป็นเหมือนทั่วโลกเขาอะ มันต้อง
อ๋อ แล้วแต่ผู้บริหารที่เข้ามาแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาที่เข้ามา
เหมือนกับว่า ใช่ ใช่ ใช่มันจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
เออ อะฮะครับผมแต่ทีนี้เรื่องหนึ่งที่กำลังเป็นประเด็นในสังคมก็คือว่ากรณีของน้องรุ้งปนัสยาครับที่เป็นผู้ต้องหาคดีทางการเมืองเนาะได้เข้าไปในเรือนจำแล้วก็แม้ว่าจะเป็นแค่ผู้ต้องหา แล้วก็ยังไม่ได้มีการพิพากษาของศาลนะครับแค่เป็นเพียงแค่ฝากขังแต่ว่าต้องตัดผมย้อมผมเปลี่ยนแว่นตาเนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยเราเราเรามองกรณีนี้ยังไงบ้าง
มันก็คือเรื่องจริงอะค่ะ
อ่า
คือว่าเรายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา
ครับ
เราไม่ได้เป็น คนที่ถูกตัดสินว่าเรากระทำความผิดจริงเราต้องรับโทษเราต้องรับในสิ่งที่มันเป็นกฎระเบียบของเรือนจำเรายังเป็น
ครับ
พูดง่ายๆเราก็ยังเป็นพลเมืองอยู่
อ่า
แค่เราถูกต้องสงสัยแค่นั้นเอง
อะฮะ
แล้วคุณจะมา ใช้สิทธิตรงไหนอะ มาตัดผมเรามาเปลี่ยนนู่นนี่เรา
อืมอืม
คือผมผู้หญิงอะไม่ได้ว่าสองวันแล้วมันยาวได้ มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
และการที่คุณจะมาเปลี่ยนอะไรคือคุณ
อา
ถ้ามันมี กฎหมายหรือว่าศาลตัดสินออกมาแล้วคุณผิดคุณอะไรคุณต้องรับกฎตามนั้นโอเคอย่างเงี้ยได้แต่อย่างเงี้ยคือเขายังอยู่ในระหว่าง
อืม อืมอืม
มันยังไม่ใช่เขายังไม่มีใครบอกว่าเขาทำผิด
ครับครับ
เขาแค่คนที่ถูกสงสัยเฉย
ครับผมอืมช่วยสะท้อนความรู้สึกหรือว่ามุมมองในฐานะผู้หญิงหน่อยว่าผู้หญิงที่ผมยาวย้อมสีผมแล้วก็มีกรอบแว่นตาที่เป็นแฟชั่นอยู่ๆต้องกลายเป็นผู้ต้องขังแล้วเปลี่ยนทุกอย่าง
ทุกทุกอย่างค่ะจะบอกว่าแม้กระทั่ง อะไรอ่ะเชนเชนใส่ฟันยังโดนเลย
อ๋อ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 
มันไม่ใช่แค่แบบว่าแค่ตัดผมแค่ย้อมสีผมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 การเปลี่ยนเหล่านี้มันมันมันทำให้อัตลักษณ์หรือว่าความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นมันมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
พี่คิดว่าถ้าเราต่อผมไปอย่างเงี้ยแล้วเราถูกตัดแบบว่าไม่เป็นทรงไม่เป็นไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างอ่ะ
ครับ
พี่คิดว่ามันอัปลักษณ์ปะล่ะ
อืมอืมมันอาจจะไม่เหมาะกับตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่ไม่เหมาะกับเราอ่ะเราลองไปร้านตัดผมดูดิร้านแล้วร้านไหนตัดผมเราแบบแย่ๆเราจะเข้าไหมเราก็ไม่เข้าแต่อันเนี้ยเราโดนตัดมันไม่มีทางเลือกอ่ะ
อ่าอ่าฮะ ครับครับอืมครับที่มัน
อย่าว่าแต่กรอบได้เลยเชนอยู่ในปากโดนดึงออกมาเลย
อ๋อครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในในพื้นที่
ใช่ มันคือเรื่องจริงมันคือวันแรกที่
นะครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ต้องสงสัยคุณถูกตัดสินมาแล้วคุณก็จะโดนแบบนี้
ครับ ครับเอ่อมีนักสิทธิมนุษยชนเขามองว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นบาดแผลในใจทำให้เอ่อตัวตนของผู้หญิงคนนั้นน่ะต้องต้องถูกลดทอนลงไปเรามองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ถ้าหนูมองว่ามองยังไงเหรอ มองว่า เราถูกมันคือเรื่องที่ มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
อ่า
พี่เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องมา
ครับ
คือประเด็นของคุณคือคุมขังพวกเราในฐานะคนที่ทำผิด
ครับ ครับ
แต่ในเมื่อเรายังไม่ได้ทำผิด
อืม
เรายังไม่ได้ถูกตัดสินว่าเราผิด
อืม ก็ไม่ควรที่จะมาเปลี่ยนแปลงเรา
ใช่
อ๋อ ครับ จาก จากกรณีของรุ้งเนี่ยครับ ในครั้งนี้ที่มาอ่านแถลงการมาอ่านถึงกฎข้อระเบียบที่หน้าเรือนจำเนี่ย เราต้องการจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เราต้องเกิดให้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าเป็นสากลค่ะ
อ่า
เป็นกฎระเบียบจริงๆเป็นกฎที่ไม่มีการเพิ่มแล้วก็ไม่มีการลดแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
แต่คือกฎที่ ทุกคนต้องยอมรับในการปฏิบัติ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นคุณคนเดียวที่ยอมรับในการปฏิบัติแล้วคนอื่นจะยังไงก็ได้
อืม อืม
คุณสร้างกฎมาเพราะว่าตัวคุณคิดเห็นแบบนี้คุณก็เลยเอากฎกฎกฎนั้นขึ้นมา
อืม อืม
บีบคนมันไม่ใช่แค่คนสองคนที่คุณบีบหรือว่าคนสองคนที่คุณทำ มากำหนดกฎข้อนั้นแต่มันเป็นคนที่ไม่รู้กี่หมื่นกี่พัน คนอะ นักโทษแค่ทุกวันนี้มันแค่ตรงเนี้ยมันกี่คนแล้วอะ
ครับ
หลักพันแล้วอะ
อืม
แล้วที่อื่นอีกล่ะ
ครับ
กฎหนึ่งข้อที่คุณสร้างขึ้นมา
อืม
มันไม่ใช่บีบแค่แค่คนกลุ่มเดียว
ครับผม อืม อะไรที่ทำให้เราต้อง มาขับเคลื่อนเรื่องนี้ เอาถ้าพูดจริงๆแล้วคนคน
อะไรใช่ไหมเราเหรอ
คนที่ออกมาจากเรือนจำแล้วก็คงจะไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรือนจำหรือว่าทัณฑสถานอะไรพวกนี้อีก
เพราะสิ่งที่เราเจอไงพี่ สิ่งที่เราเจอเรายังรับไม่ได้เลยอะแล้วเราคิดว่าถ้าเราไม่หยุดมันตั้งแต่วันนี้มันก็จะยืดยาวออกไปอีก
อ่า ครับ ครับ
เราไม่รู้ว่าหลังจากเราแล้วจะมีคนอีกกี่รุ่นที่จะต้องเจอแบบเรา
อ่า
เราก็อยากให้ให้มันหยุดแค่ตรงนี้แค่กับเราก็พอ
อืม
แค่กับเรามันก็ก็น่าจะโอเคแล้วแต่ถ้า
อืมอืม
เราปล่อยเราปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
ครับ อืม เพื่อนๆในเรือนจำได้ฝากให้เราออกมาเคลื่อนไหวประเด็นพวกนี้ด้วยไหมครับ
ถามว่าฝากไหม ทุกคนมีสัญญาใจกันหมดแน่นอนหนูเชื่อ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่จริงมันไม่สมควร เราก็จะมีสัญญาใจกันว่าเออออกไปฉันจะทำอย่างนี้นะฉันจะทำอย่างนี้นะ อันนี้มันก็เหมือนกับว่า
อ๋อ
ก็คือว่าภูมิใจที่ได้มาทำ ทำตามคำสัญญานั้นให้กับเพื่อนๆไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามัน
อ่า
แต่เราคิดว่าการมาครั้งนี้มันต้องกระตุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาให้เขาทำอะไรบ้าง เราไม่คิดว่ามันจะมา เราการมาของเราแล้วเขาจะปล่อยผ่านเราไม่เชื่อเพราะเราคิดว่า เขาจะต้องกระตุ้นเขาสักอย่างหนึ่งแน่นอนอาจจะเปลี่ยนมุมมองเขา ให้มันดีขึ้นหรือยังไงก็ต้องรอดูกันอีกที
ครับ ครับผม